ตำบักหุ่งจ้า พี่น้องตำอะไรจ๊ะ
ปลาร้า ตำมะนาว
ตำลาวตำปลาร้าแซ่บๆ
ตำมะนาว
ซิมมากัน
ตำบักนาว
แซ่บ
บักพริก เอ้า
อันนี้อะไรโอ้โห
รวมทอด
รวมมิตรนะจ๊ะทุกคนดุกย่าง ดุกทอด ดุกทอดแล้วก็ไก่ หอย อันนั้นผักเก็บมาจากนู้นนิปาน่านะจ๊ะทุกคน มีน้ำจิ้มให้ด้วย แล้วก็มีนี่จ้า ผัดผัก ผัดผักบุ้ง นี่อาหารของเรา ผักบุ้งต้นอ่อนนะจ๊ะ ไปดาดกระทะ ใส่เกลือนิดหน่อย แซ่บจ้า หวานมากเลย ข้าวเหนียวของเรา ข้าวเหนียวนี่ ข้าวเหนียวดำทุกคนจ๋ามา กินกับหมูดีกว่าเนาะ ทุกคนนี่ กินกับหมู แซ่บ
อยากกินคอไก่
ข้าวเหนียวดำ นุ่ม
นี่ มีสองของ อ้าว หนังกรอบ
ขอกินส้มตำก่อน แซ่บ
ไม่ได้กิน
มะเขือ มะเขือ
มันต้องกินกับลาบไม่ใช่เหรอยอดนี้
ลาบปลาดุก มะเขือกรอบ มะเขือเริ่มดำ
ใช้มือก่อนนะจ๊ะ
จ้า มันจะของแซ่บตายแล้ว ทำไมจะผอม
เปรี้ยวนะก็เลย บอกก่อนไม่เปรี้ยว
เหนียวดำ นึ่งแล้วก็เอาผสมข้าวขาวด้วยนะทุกคนคะเนี่ย นุ่มมาก
ไม่เปรี้ยวขนาดนั้นนะ มันกินกับมะกอกแล้วมันฝาด
เอาดึงตรงนี้ให้หน่อยได้ไหม ปลา ของทุกคน นะ ขอหน่อยจ้ะ มาชิ้นหนึ่งมา จิ้มน้ำจิ้มนี้ลงไป แซ่บ อีกคำหนึ่งจ้ะทุกคน เดี๋ยวคลิปจะยาวนะจ๊ะ อันนี้คืออะไรจ๊ะ อันนี้หมูเหรอ หรืออะไร
คอไก่ ไก่ทอด ไก่ทอด
ข้อไก่ แซ่บ ไปก่อนจ้า ไปก่อนจ้า เฮ้ย ที่แซ่บ จ้าทุกคนกินสามคนนะจ้าทุกคน เดี๋ยวจ้า ไปก่อนจ้า บ๊ายบาย
ก็ยังกินกับยอดมะกอกอร่อย มันฝาดแล้วมัน
แซ่บมาก